สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยเนาะครับ หลังเลิกเวลาเรียนเนาะครับผมก็ได้มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ มื้อนี้ก็มาตามอาจารย์พานทองเด้อครับผม ก็ เป็น โค้งสุดท้ายเนาะครับเพราะว่า รอบแรกอู๋นำไชยก็ได้ ถ่ายทอดไปให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนำกันแล้วเนาะครับ อู๋นำไชยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ที่ เขียนวันที่ให้ผิดเด้อครับ ก็ ลืมกับเบอร์จักหน่อยนะครับขอโทษขออภัยเด้อครับ นี่ครับผม เลข อาจารย์พานทองเนาะครับ งวด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ รอบแรกอู๋นำไชยเขียนงวดสิบหกเนาะครับก็ขอโทษเด้อครับที่เฮ็ดให้ หลงให้ลืมนะครับ ก็เป็นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบหกเนาะครับ วิ่งล่างสองหลักสิบจับคู่สองเจ็ดเนาะครับ อันนี้ก็ รอบแรกเนาะครับที่มาตาม ส่วน งวดต่อไปเนาะครับ เพิ่นกำลังรออู๋นำไชยอยู่เด้อครับผม อู๋นำไชยก็สิ ได้ ถ่ายทอดให้เนาะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับ ที่ให้แนวทางอู๋นำไชย ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังแนวทางดีๆเนาะครับ เอา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปนี้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปรับชมรับฟังอาจารย์พานทองนำกันได้เลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้อู๋นำไชยมาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์นะครับ
ครับโค้งสุดท้ายเลยครับ
ครับผมก็เป็นบนรางเนาะครับ
ครับเป็นบนล่างครับ
ครับผม งวดว่างหันอู๋นำไชยลงผิดไหมครับเป็น เขียนวันที่ผิดครับเป็นสิบหกกรกฎาคมเนาะครับ
เอ่ออันนี้มันเป็น เอ่อวันที่สามสิบ
แม่นครับผม
สามสิบเอ็ด
ขอโทษครับผม
ลงสามสิบเอ็ด
แม่นครับผมแก้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อ อันนั้นไม่เอาแล้วนะ
ครับผม
เอ่อ สองเจ็ดบ่เอาแล้วนะ
ครับ
เอา
เป็น
แล้ว
ครับผม
แล้วหนูแล้วหนูไป เอ่อ ยังก็ไอ้ คำชะโนดอ่ะ
ครับ
ไปเมื่อใด
ไปมื้อวานครับผม
อ่า
อาจารย์บ่อยากไปบ่ครับ
อยากไปอยู่แต่ว่าโอ้อยู่ไกลเนาะ
ไกลเนาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์กับเดี๋ยวพ่อไปหาหนู
ครับผม
ไปหาหนูจัง
เดี๋ยว
พากันไปก็ได้ตัวเนาะ
ครับแม่นครับพ่อมาเดี๋ยวจะพา
ไม่ยากหรอก
แม่น้ำเชียเนาะให้พาไปเนาะครับ
เออ
หาโชคหาลาภนำกันเนาะครับ
แม่นอยู่
มันก็บ่ไกลเดะครับคันอยู่อุดรนำกันนี่ครับ
มันก็บ่ไกล
ครับ แต่ว่าหม้องพ่ออยู่นี่มันไกลโพด
ชลบุรี <laughs> พ่อก็จะเอารถพ่อไป
แม่นครับ โอ้ ครับผม
ให้ลูกชายมันขับไปเนาะ
ครับ
พ่อขับบ่ได้หรอกรถซุมื้อนี่
ครับ
สายตาบ่ดี
แม่นอยู่ครับ สมัยนี้มันเริ่ม ทางมันน่ากลัวเนาะครับ
เออทางหนักกว่า
กินข้าวแลงกับหยังล่ะพ่อ
กินแล้วกินกับทอดไข่กับเอ่อปลากระป๋องน้ำพริกพริกปลากระป๋องไหม
อืม ครับผม แซ่บอยู่
เออแล้วก็
พ่อ ครับผม
ปลาเข้มปลาเข้มย่าง
อ๋อ ปลาเค็มย่าง
เออ เออปลาเข้มหมกไหม
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้พ่อ
แซ่บจ้ะหากว่าพริกน้อยใส่บาดนี่แซ่บก็ยัง
<laughs> โอ้ เข้ากันตะนายเนาะพ่อ
เออ
เอ้า มื้อนี้พ่อสิมาให้แนวทางเด็ดทางดังหยังให้อู๋นำไชเนาะครับ
เออเออแล้วพ่อให้นะ
ครับ
เขียนลงไว้นะ
ครับผม
เอาเอาสามตัวไอ้นี่ไปก่อน
บน ครับผม
ถามพ่อพ่อก็รู้หรอก
ครับ
สามสี่ห้าเขียนลงไปสามสี่ห้า
สาม สี่ ห้า เนาะครับ
เออสามสี่ห้าเขียนแล้วบ่
ครับผม
แล้วก็เอาเลขบนมานี่
ครับ เอาเลขบนเนาะครับ
สามหกหนึ่งสามสามหลักร้อย
ครับผม
เฮ้ยหกหกหลักหกหลักสิบ
หกหลักสิบเนาะครับ
เออหกหลักสิบ
สามหกหนึ่งแม่นบ่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ก่อนหกหลักสิบ
อ๋อ
เออแล้วก็
หกหลักสิบเนาะครับ
เออบาทนี้ก็มาสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งครับ
วิ่งสะวิ่งสะวิ่งหกแม่นว่าล่ะ
วิ่งหกกันบ่ครับ
เออวิ่งหกบน
วิ่งหกบน
เออวิ่งหกบน
อัน
แล้วก็สามหกหนึ่ง
ครับ สามหกหนึ่งเนาะครับ อันสามสี่ห้านี่เลขบนหรือล่างครับพ่อ
ครับ เอออันนั้นไปทั้งบนทั้งล่างได้
อ๋อ อันนี้ไปเทิงบนเทิงล่างได้เนาะครับ
ครับบาทนี้ เลขสองตัวล่าง
ครับผมเลขล่างเนาะครับ
วิ่งสามล่าง
สามล่างเนาะครับ
ครับ จับคู่
จับคู่
สามห้า
สามห้าโอ้
แค่นี้แหละ
ครับผม มีโค้งสุดท้ายของอาจารย์พันครับ
เอา เอาช่วยในห้องนี้
โค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองเนาะครับบน
ครับ
บนไปทั้งบนทั้งล่างได้สามสี่ห้าเนาะครับ
ครับ ครับ
เรามีหกหลักสิบสามหกหนึ่งครับผม
ครับ ครับ
วิ่งหกบนเนาะครับ
ครับ
ล่างก็สามเนาะครับ
ครับ
จับคู่สามห้าครับผม
โอเคโอเค
ครับ เมื่อคืน
ไป
อู๋นำไชยกับฝันอยู่ดีพ่อ
ละ
ฝันเห็นแม่ใหญ่ขี่รถไฟฟ้าอ้อมวัดสามสี่รอบนี่แหละครับ
ละ ละ
แล้วบัดนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาเลยไปถามอายุแม่ใหญ่หกเจ็ดหกสิบเจ็ดปีครับ
เออ เออเออ
กับ
เออ
บ่แน่เนาะครับ
แน่แล้ว สะ สามหาบอกแม่เลียดไว้เลย
ครับผมสามหาเนาะครับ
ฟังเลยฟังฟังเลย
อ๋อ ปังๆเลยเนาะครับเลขล่าง
เออออกรถเก๋งพ่ออีกขั้นนี่
โอ้ มั่นใจคักเลยเห็นบ่พ่อ
มั่นใจมากๆเลย
ครับผม เดี๋ยวอูน้ำใส่สิจัดให้เน้นๆเลยครับผม
แล้วก็ บนบนก็มั่นใจด้วยกัน
ครับผม
บนมั่นใจมากๆเลย
ครับผม
สามหกหนึ่งอ่ะ
สามหกหนึ่งกับล่างกับสามหาเนาะพ่อ
ใช่ใช่
โอ้สามมาเน้นๆเลยเนาะครับ
เน้นๆเลยสาม
ครับ
ครับ
บ้า เอาเป็นแนวทางนะครับผม
บอกบอก ให้แม่ซื้อพ่อซื้อน้ำเด้อ
ครับ
อันนี้อันนี้ เอ่อหนู ให้พ่อหรือไล่สดอ่ะหนูให้พ่อหรือ หนูเอง ซ่องหนูเอง
อันนี้ซ่องผมครับ
ซ่องหนูอยู่ อีหยังก็อูน้ำไส้วะ
แม่นครับ อู๋นำไชยครับผม
เอาลงเลยนะ
แม่นครับจะลงมื้อนี้แหละครับ
ครับครับ บอกพ่อถ้าถ้าบ่เป็นก็บอกพ่อนะ
โอ้ อืม ครับ มาแน่ๆเนาะครับพ่อ
ครับครับ
โอ้อย่าเผลออย่าพลาดเนาะครับ
พลาดบ่ได้
ครับผม รถเก๋งก็มาเนาะพ่อ
อันนี้ ครับครับพ่อจะเอารถพ่อไป
<laughs> ครับผม
ครับ
โอ้ สามหาเนาะพ่อ
ครับ
เอาอู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพ่อ
ครับ
เอาครับผม อู๋นำไชยก็มาตามโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองให้แล้วเด้อครับผม ก็สิมี บนล่างไปเทิงบนเทิงล่างเนาะครับ สามสี่ห้าครับ หกหลักสิบ สามหกหนึ่ง วิ่งหกบนเนาะครับ ส่วนล่างก็สาม จับคู่สามห้าเนาะครับ ก็ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับเพราะว่า เลขล่างเพิ่นนี่กับเลขบนเพิ่นมั่นใจคักเพิ่นบอกให้พ่อเก่ามาเชียร์ซื้อถ้าซื้อแล้ว ต้องได้รถเก๋งอีกคันหนึ่งเลยครับ
โอ้
ครับ
ใส่เลขกันติดบนล่างบนนี่บอกติดเลขติดบนนี่นี่
แม่นครับ
นี่นี่เลขติดบน
บนล่างสามสี่ห้าครับผม
แต่ว่าส่วนมากก็ เน้นเน้นบนนั่นแหละครับผม
ครับ
บางหันกับแปดเก้าศูนย์
ครับ
เหมือนนี่สามสี่หารบ่
แม่นครับ
ต้องมีให้เห็น
ครับเลี่ยงเลยครับสามสี่ห้า
อืม
โอ้ ส่วนเลขบนกับเลขล่างนี่เพิ่นมั่นใจว่าพ่อต้องได้รถเก๋งอีกคันหนึ่งพุ่นนะ
โอ้ ถ้าเล่นตามเพิ่นนี่
แม่นครับ
สามหนึ่งสามหกหนึ่งบ่
แม่นครับสามหกหนึ่งกับสามห้านี่ เลขล่างครับ
ล่างสามหา
ครับ
เอา
เอาก็เป็นกำลังแรงใจเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะไปสรุปไทยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ